ไทยนะครับเป็นตัวแทนรัฐบาลนะครับพอดีมางานด้วยแล้วก็ตั้งใจทำกิจกรรมวันนี้ด้วยนะครับก็มาพร้อมกับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับท่านสุชัย ชัยตระกูลทอง นะครับท่าน โฆษกกระทรวงแรงงานนะครับท่านเทียนรัตน์นะครับ อันนี้ท่านอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับท่านบุษา อันนี้ท่านยศสิงห์นะครับเป็นประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ นี่ท่านปลัดกระทรวงนะครับท่านบุญชอบสุทธมนัสวงศ์นะครับ แล้วก็ท่านรองปลัดกระทรวงนะครับท่าน
วรรณรัตน์
วรรัตน์แล้วก็อีกมีท่านทูต
ท่านวรรณรัตน์
แรงงาน
สวัสดีครับ
ประจำสิงคโปร์คนนี้ประจำสิงคโปร์คนนี้คอยดูแล พวกพี่น้องคนไทยนะครับซึ่งมีปัญหาอะไรต่างเข้ามาพบได้ คนนี้ประจำสิงคโปร์คนนี้คอยดูแล พวกพี่น้องคนไทยนะครับซึ่งมีปัญหาอะไรต่างเข้ามาพบได้ท่านวุฒินะครับอยู่ประจำที่นี่ เพิ่งมาอยู่ได้แป๊บนึงต้องอยู่3 ปีนะฮะ ก็จะคอยดูแลพวกพี่น้องคนไทยที่มาทำงานที่นี่นะครับ ได้ทราบเป็นตัวแทนที่จะ ไปเยี่ยมนะครับแล้วก็มาพบปะแล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนมหามงคลนะครับคือวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับซึ่ง ของในหลวงรัชกาลที่ 4ด้วยนะครับก็ขอ ไปทำกิจกรรมด้วยแล้วก็ไปเยี่ยมทุกคนนะครับ ก็มี สิ่งใดให้ผมรับใช้นะฮะก็บอกได้ครับ ใครมาจาก ส่วนมากมาบ้านจากบ้านพี่หมดเลยมั้งสุโขทัย
ไม่ก็มาทั่วไปอีสาน
อ๋อที่เร็วมากคุณอยู่เพิ่งเห็นเนี่ย เมืองไทยได้มีบ้างนะพวกเราได้อยู่เมืองไทยไม่ต้องมาเหนื่อย แล้วกลับบ้านกันเห็นว่าปีหนึ่งก็ได้หยุด1 เดือนใช่ไหมครับ ก็ได้พักตรงนี้ด้วยนะครับถือว่าทำงาน11 เดือนแล้วกันนะครับ แล้วก็ได้หยุดวันอาทิตย์ด้วยนะครับผมว่าตรงนี้สวัสดิการเขาก็ดีตรงนี้นะพี่นะครับมาร่วม พบปะแล้วก็มามอบสิ่งของนะครับเนื่องใน เดือนวันเฉลิมพระชนมพรรษาด้วยนะครับก็จริงๆก็ผมเอง ทำเสร็จภารกิจนี้ก็ต้องกลับกรุงเทพนะฮะแล้วต้องกลับมาตอนบ่าย2นะครับก็เลยตั้งใจแวะมาหาตอนเช้านะครับก็ขออวยพรให้ทุกคนนั้นมีสุขภาพกายแข็งแรงนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือเราต้องจิตใจต้องเข้มแข็งแล้วก็อดทน แล้วเราก็เก็บหอมรอมริบแล้วก็มีเงินเก็บไว้ที่บ้านเราก็จะได้ทำ ธุรกิจ ส่วนตัวได้ในอนาคตในบั้นปลายชีวิตนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขึ้น ของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้วยนะครับ ก็ขอ ไปทำกิจกรรมด้วย แล้วก็มาเยี่ยมทุกคนนะครับ ก็มี สิ่งใดให้ผมรับใช้ไหมฮะบอกได้นะครับ ใครมาจาก ส่วนมากมาบ้านจะไปบ้านพี่หมดเลยมั้งสุโขทัย
ไม่ครับมาทั่วไปอีสาน
อ๋อ ก็วันนี้ก็ในนามของกระทรวงแรงงานนะครับ ก็อยากจะมาร่วม พบปะแล้วก็มามอบสิ่งของนะครับเนื่องใน เดือนวันเฉลิมพระชนมพรรษาด้วยนะครับ ก็จริงๆก็ผมเอง ทำเสร็จภารกิจนี้ก็ต้องกลับกรุงเทพนะฮะแต่ก็ต้องกลับมาตอนบ่าย 2นะครับก็เลยตั้งใจแวะมาหาตอนเช้านะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนนั้นมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็สำคัญสุดคือเราต้องจิตใจต้องเข้มแข็งแล้วก็อดทน แล้วเราก็เก็บหอมรอมริบแล้วก็มีเงินเก็บไว้ที่บ้านแล้วก็เราจะได้ทำ ธุรกิจ ส่วนตัวได้ในอนาคตในบั้นปลายชีวิตนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ผมไม่รู้นะเพราะว่าไม่รู้จากทูตเนี่ยไอเราก็คิดว่ากฎหมายแรงงานขั้นต่ำเนี่ยแต่ละประเทศบังคับใช้ เหมือนประเทศไทยบังคับใช้ว่าคนไทยหรือคนต่างด้าวก็ต้องอย่างน้อย365อะไรก็ต้องเท่านั้น แต่เรานึกว่าสิงคโปร์เขามีค่าแรงขั้นต่ำของเขาเราจะเป็นประเทศไหนมาแล้วแต่ก็ต้องได้เท่านั้นขั้นต่ำเรายังคิดว่าเขาใช้กฎเหมือนกับเรา อันนี้กลายมาเราคนกำหนด
เพราะว่าส่วนหนึ่งคือเหตุผลที่ว่าทำไมแรงงานไทยเป็นต้องการเป็นที่ต้องการของทุกประเทศแรงงานใช่ไหมครับเป็นอันดับหนึ่ง แต่ว่าทำไมเขาถึงไม่มาสิงคโปร์เพราะว่าค่าแรงมันน้อย ใช่ไหมครับ คือ เรามองไม่เห็นตรงที่ว่าค่าแรงทำไมแรงงานสิงคโปร์คนไทยเขาถึงต้องการอันดับหนึ่งเพราะว่าแรงงานฝีมือ
แล้วคิดว่าน่าจะอยู่เรทประมาณเท่าไหร่เหมาะสม
แต่เราไม่ได้ครับเขาคือเราอัปเดตตัวนี้ไม่ได้ เราให้ค่าแรงที่สูงไม่ได้